ไม่มีไข่
ไม่มีมั้ง
เยอะ คุยกัน นะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาหาไข่มดแดงนะครับผมในทางนี้นะครับ ในป่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเราจะได้เยอะหรือได้น้อยนี่ครับอุปกรณ์ของเราก็มีดาบ สามเหลี่ยมนะครับผมนี่ครับโอเคไป ยิงใส่ไปแล้ว
รุ่นมันรุ่นเดิมก่อน
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันครับ
โอ้หมดแล้วเนาะ
เยอะมาก
เทียบ
แต่สู้ๆ
โอเคนะครับ
มันมีเหล้าเนาะ
ครับไม่มีครับผม
ครับผมโอเคครับ
นั่งเล่นน้ำนะครับผมครับผม
โอเคครับ มันท่านนั้นนะมันมีอะไรวะใส่เสื้อนะครับเสื้อชูชีพ
อ๋อครับผม
มันมีผู้เจ้าครับ
มันมีอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมัน
เคยมาตั้งแต่สงกรานต์ตอน ยังไม่ปิดโควิดอ่ะ
โอ้
เคยมา
หลายปีแล้วเนาะ
นานใช่ครับผม
2-3 ปีแล้วเนาะ
ครับ โอเคนะครับผม
โอเคครับ
ครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหานะฮะอันนี้ ข้างล่างจะเป็นลำธารนะครับผมลำธารธรรมชาติมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ครับ เราสามคนนะครับสามคนพี่น้องนะครับผม นายหนอนายอ่องนะครับ ไปดูกันนะครับผม
ออกเมืองนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยครับผม สุดยอด ลำธาร
คนก็คนเยอะนะครับ โอ้น้ำใสเข้มเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปหาไข่มดแดงที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้นะครับผมไป
อย่าป้อไหวมากเลยนะเพราะเสือแหวนมากเลยสุดชัด
เนี่ยขาเมื่อฝนหน่อย
ไหล
ปิกเพียงไงรู้ไหมเนี่ย ถ่ายยัง
ขึ้นไปเลยลูกพี่
เคย
สู้ๆ สู้
แค่นี้จิ๊บจอย เคยขึ้นมาเยอะต้นไม้เนี่ย ขึ้นยังไงวะ
นี่ไง
ทำไมแม่มันเยอะยังวะ ไม่ขึ้นไหนเนี่ย เมียงนำไหน
มาเลยครับขึ้นอย่าให้ลั่นนั้นอย่าให้ลั่นนั้น
แล้วนะฮะ
ไข่ไล่ชุกชักนะ มันเตี้ยตั้งวันปีใหม่ไม่แนงความเออ
ปิดไว้กัน
เออลากลงหวังน้ำ
แต่แค่ตีนเนี้ย
ลากเลียนอะเลียนอะ
มันได้เราแค่ตีนเนี้ย
เลียนอะเลียนอะเลียนไปเด้อ
แล้ว กำกูห้างกว่าเห็นเนี่ยแทบห้างกำ
โน่เต็บแล้วจีนแคบ เลี้ยวๆหาดีกว่า
เดี๋ยว
จับสายกิ่งลงแล้ว อ่ะไหวหมดอะวะ
ไปฉ่ำให้พี่หนู
มันถ่อมกวนนะวัดจับกิ่งลง ไหวหมดแล้ว
สัตว์ แม่ สาดีเลย พี่หน่อยี่ไปเลี้ยงลงนะ เยี่ยนเอาก่อนนะ
หอบเลยหอบแม่พี่หนอเอาดี
เอาขึ้นนะ เดี๋ยวใครหาได้ไหม ปล่อยนะฉาท้องน้ำเดือนนี่ นี่มีป่ะ โอเค มีแถมได้กับห้าง
เฮ้ยไหวแล้วเนี่ย ยุกมือ
ที่นี่มันก็หันแทงห้างแล้ววะ อันนี้ได้มีเหนือห้างคิวเลย
โอเค
ใครมาเลยอะ
นั่งให้ไทยก็ได้ นี่นะครับ
<laughs>
สุดยอด มดแดง สุดหมดครับ ชิมมดเลย มดแดงนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องนะครับเนี่ย โอ้ย นี่ครับ
ต้องกลัวมีเสือ น่าเหมือนนั้นนะฮุบลุงเราน่ะ
จำหน้าไม่คืนไม่กำว่าฮุบลงปอกไม่หมดเลย